โตโยต้ากำแพงเพชร ฮั้วเฮงหลี สนับสนุนรถยนต์ให้บุคลากรทางการแพทย์เพื่อใช้งาน สาม เดือนและมอบข้าวสารจำนวน หนึ่ง ตันเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานท่ามกลางโรคระบาดโควิด สิบเก้า ที่บริเวณด้านหน้าอาคารศาลากลางจังหวัดกำแพงเพชร คุณสุภชัยปิติวุฒิ กรรมการบริหารบริษัทโตโยต้ากำแพงเพชร ฮั้วเฮงหลี ได้มอบข้าวสารจำนวนหนึ่งตันและสนับสนุนรถยนต์กระบะไฮลักษ์หนึ่งคัน ให้แก่บุคลากรทางการแพทย์โดยมีนายชวลิตแสงอุทัย ผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร พร้อมด้วยนางสาวสุภัตราคล้ายทิมรองผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร นายบุญช่วยหอมยามเย็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร และหัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วมรับมอบ ด้วยบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดได้ร่วมกับโตโยต้ากำแพงเพชร ฮั้วเฮงหลี จำกัดได้จัดโครงการ โตโยต้าสเตย์วิทยู เพื่อช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ในจังหวัดกำแพงเพชร โดยให้การสนับสนุนข้าวสารรัฐมงคล จำนวนหนึ่งตันและรถยนต์เพื่อใช้ในการปฏิบัติการในภารกิจด่านหน้า อาทิเคลื่อนย้ายผู้ป่วยหรือการรับส่งบุคลากรทางการแพทย์ รวมไปถึงการขนส่งอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง จำนวนหนึ่งคันเพื่อใช้งานเป็นเวลาสามเดือน